งามมาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ชื่อจูนจีรติยาจันทรัตน์นะคะ อายุ สามสิบ ปีค่ะ
โอ้ย เดายากจังเลยอ่ะพอมาดูทรงนี้ ยังไงดีอ่ะพี่หอยว่าน่าจะเป็นทำอาชีพอะไร
เออ
เรามาเดาเล่นๆ
เกี่ยวกับความสวยความงาม
beauty blogger อะไรเงี้ยเหรอ
Beauty Blogger
ใช่ใช่ใช่
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ แอร์โฮสเตสอะ
ไม่ใช่ค่ะ
บาเลสต้า
เออเออเออเป็นอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ย
วันหลังทำสคริปต์หล่นไว้บ้าง
เฉลยเลยดีกว่าคุณจูน สรุปทำอาชีพอะไรคะ อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
กล้ามนี่นา
โอ้โห
มาแล้วล่ะ โอ
โอ้โห
้
ว้าว
อืมกล้ามขนาดนี้ครู
โอ้ย
โอ้โหข้ามข้างหลัง
โอ้โห โหลีนมาก ฉันอยากดูหน้าคุณสองคน
อืม
โห
โอ้แผ่นหลังกล้าม ชัดมาก กล้ามเขาสวยมากอ่ะ
โห กล้ามแบบ
โอ้โห โอ้ผิดหมด วันหลังทำสคริปต์หล่นไว้บ้าง
เฉลยเลยดีกว่าคุณจูน สรุปทำอาชีพอะไรคะ อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
กล้ามนี่นา
โอ้โห
มาแล้วล่ะ โอ
โอ้โห
้
ว้าว
อืมกล้ามขนาดนี้ครู
โอ้ย
โอ้โหข้ามข้างหลัง
โอ้โห โหลีนมาก ฉันอยากดูหน้าคุณสองคน
อืม
โห
โอ้แผ่นหลังกล้าม ชัดมาก กล้ามเขาสวยมากอ่ะ
โห กล้ามแบบ
โอ้โห โอ้ผิดหมด